สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเดินป่านะคะ ป่าที่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่พาลูกหมามาเดินออกกำลังกายค่ะ ป่าที่นี่มันจะมีไอ้ต้น blackcurrant เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีไอ้ต้นผักตุ๊กแกอะไรนี่แหละค่ะ มันเยอะมาก เรากลับมาดูสวนผักสลัดที่ปลูกหน้าบ้านค่ะ วันนี้มาตัดให้แม่ย่าเขาจะมาหาก็เลยตัดให้แม่ย่าไปกินค่ะ งามมากจ้าหลังจากที่เก็บผักให้แม่ย่าเสร็จก็จะออกไปซื้อไข่ ไข่ในฟาร์มที่อยู่ห่างจากบ้านประมาณ 3 กิโลนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ฟาร์มใกล้ๆตรงนี้เองค่ะ ส่วนข้างๆนี่ก็จะเป็นม้า ม้าสองสามตัวเขาเลี้ยงม้ากันค่ะ เออดูเหมือนว่าวันนี้เขาจะปิดนะ อาจจะไม่มีไข่หรือมั้งวันนี้ หรือเราอาจจะมาเร็วเกินไป
Water and it's not.